บุหรี่ก็ขายได้นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอลกอฮอล์ก็ยังมีขายได้ แอลกอฮอล์เนี่ยตัวดีกับตับเลยนะ แล้วบ้านเราอ่ะโดนมาไขมันพอกตับกับปัญหาเรื่องของตับอักเสบมะเร็งตับเนี่ยเป็นเยอะกันมากเลยเนี่ย กัญชาไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นเลย การเป็นเกราะที่ดีที่สุดให้กับเยาวชนเราคือความรู้ วิธีเดียวที่ทำให้เขาปลอดภัยได้ก็คือว่าทำยังไงถ้าจะทำให้ปลอดภัย We are full, full out of it. The cannabis inside. Have you tried them?
Or we can, yeah, we try it in Taiwan.
ตอนที่กัญชาถูกกฎหมายเนี่ยเราก็คือเอาช่อดอกมาขาย เพราะว่าเรารู้ว่าในการขายเพื่อนันทนาการอะยังไงเขาก็คือจะไม่ยอม ซึ่งผิด เรามองว่าการขายเพื่อนันทนาการคือการขายในสิ่งที่พร้อมใช้ อย่างเช่นเอาไปใส่เป็นมวล อันนั้นคือพร้อมใช้ อันเนี้ยเราเราไม่ทำ เราขายแค่ตัวดอกเป็นเหมือนกับ raw material เขาจะเอาไปทำอะไรต่ออีกทีนึงเนี่ย เราไม่รู้ แต่เราจะแนะนำวิธีการใช้ให้เข้ากับการใช้ของเขา เราไม่มีการใช้ในร้าน แล้วก็ไม่ได้มีตั้งแต่วันแรก ยิ่งช่วงที่มันยังไม่ได้มีกฎหมายชัดเจนเนี่ย เราก็ควรที่จะเอากฎที่มันควรที่จะเป็นอะมาวางกำกับไว้ เราไม่ได้ขายถล่มทลาย เพราะว่าเราปฏิเสธลูกค้าประจำ แล้วเราก็จะบอกว่าเดินออกไปนิดนึง เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเดี๋ยวเธอก็เจอ กฎหมายบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีกฎนะ แต่คือตำรวจไม่จับอ่ะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะ <coughs> อื้อหือกันนั่นแหละ บุหรี่ก็ขายได้นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอลกอฮอล์ก็ยังมีขายได้ แอลกอฮอล์เนี่ยตัวดีกับตับเลยนะ แล้วบ้านเราอ่ะโดนมาไขมันพอกตับกับปัญหาเรื่องของตับอักเสบมะเร็งตับเนี่ยเป็นเยอะกันมากเลยเนี่ย กัญชาไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นเลย แล้วสามารถตื่นขึ้นมาตอนเช้า แล้วไปทำงานได้อย่างสดชื่นเนี่ย เราว่าเราอาจจะมองอะไรบางอย่างผิดกันนะ เพียงเพราะแค่คำว่าสูบแต่กัญชาเนี่ยมันสามารถเข้าถึงได้ด้วยหลายๆวิธีเลยแหละ เราควรที่จะให้ความรู้กับผู้ที่อยากจะใช้ หรือถึงเขาไม่ได้อยากจะใช้ เขาก็ควรที่จะรู้ เราพยายามที่จะคิดด้วย logic ด้วยเหตุผลว่ามันจะทำยังไง ถ้ามันผิดกฎหมายไปเนี่ยก็คือไม่มีรายได้อย่างทางถูกกฎหมาย แล้วพนักงานของคิตตี้อ่ะอีก เจ็ดแปด คนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ใครจะมาเยียวยา ของที่อยู่ที่ร้านเนี่ย มีอยู่เท่าไหร่ มูลค่ามันมีมูลค่านะ แล้วใครจะมาเยียวยา มันไม่ใช่ยาเสพติดที่สามารถที่จะยึดได้ เหมือนกับตอนที่มันอยู่ในยาเสพติดนะ แล้วถ้าเกิดอยู่อยู่ดีๆจะเอาไปอยู่เข้าไปใส่ในยาเสพติดนี่ก็คือมาจัดกระทบกับสิทธิ์ของฉันนะ เพราะว่าฉันขอใบอนุญาตอย่างถูกกฎหมาย เนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่แบบว่าอ้าวแล้วจะทำกันยังไง การที่ออกออกขู่ออกสื่อขู่อย่างนั้นน่ะ จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นเพราะว่า หลายๆคนไม่ได้อยู่ในกรอบหรือว่าทำตัวไม่ค่อยดีออกหน้าออกตาเกินไป ถ้าเขาอยากจะทำอะไรจริงจังอ่ะง่ายๆเลยนะ ให้ตำรวจหรือว่าให้คนที่สามารถบังคับใช้กฎหมายอ่ะบังคับใช้กฎหมายแค่นั้นก็พอ
Make you
It's not like uh, it's not like P H D.
high, but if you eat it before you smoke it.
ตอนนี้เรากำลังสะสมรายชื่อ หนึ่งหมื่น รายชื่อสำหรับพรบควบคุมกัญชากัญชงที่ทางประชาชนเขียนกันเอง โดยการเดินทางทั่วประเทศไปฟังความคิดเห็นของทุกคน เอาสิ่งที่เราเห็นว่าควรที่จะเป็นอ่ะเอามารวมกันเป็นพรบแล้วเราเองอ่ะอยากจะเข้าผลักดันตัวนั้นอ่ะเข้าไปอยู่ในสภาให้มันก่อนถึงเวลาที่ทางฝั่งสาธารณสุขอ่ะจะสามารถผลักของเขาเข้าไป เพราะว่าเราไม่ยอมอ่ะเราไม่เรากลัวนักการเมืองไม่ทำในสิ่งที่เขาสัญญา นักวิชาการหมอเหมอต่างๆเนี่ยมาโวยวายว่าคนกัญชาทำตัวไม่ดีทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ย แล้วมาช่วยกันไหมการเป็นเกราะที่ดีที่สุดให้กับเยาวชนเราคือความรู้ แล้วถ้าเกิดเราจะไม่ยอมพูดถึงมันเลยอ่ะยิ่งห้ามก็ยิ่งยุวิธีเดียวที่ทำให้เขาปลอดภัยได้ก็คือว่าทำยังไงถ้าจะทำให้ปลอดภัย